ด่วนมรสุมถาโถมหนักกระจายตัวทุกภาคแทบทุกจังหวัดจะเจอฝนคาดว่าจะตกหนักด้วยฝนชุดนี้จะเป็นฝนชุดท้ายๆแล้วก่อนจะเปลี่ยนถ่ายฤดูก่อนจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการในปลายเดือนตุลาคมนี้แนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคมครับอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ของประเทศไทยไม่ดีแล้วครับจากแต่เดิมเมื่อวานนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มันเลื่อนลงมาที่มันพัดมาจากทางภาคใต้ขึ้นมาหาทางภาคกลางและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มันพัดจากทางภาคอีสานลงมาภาคกลางเมื่อวานนี้ครับช่วงเย็นๆมันได้ปะทะกันแล้วนะครับและมันได้ม้วนตัวขึ้นไปทางภาคเหนือหลายจังหวัดเจอฝนตกหนักเลยครับมาวันนี้ครับมันได้ขยายตัวกระจายตัวทุกภาคทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยครับมีโอกาสฝนตกหนักทุกที่เลยทุกๆภาคด้วยปริมาณฝนตอนนี้นะครับทุกภาคทุกจังหวัดจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับจะเยอะที่สุดเลยจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะตกหนักอีกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคมฝนถล่มหลายจังหวัดเลยในภาคตะวันออกและภาคกลางตั้งแต่ช่วงเช้ามาก้อนเมฆมาบดบังแสงแดดทำให้ฝนตกลินๆไปปล่อยตกหนักสลับเบากันไปแทบจะทั้งวันเลยนะครับเมื่อวานนี้ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อวานนี้แทบจะไม่เจอแสงแดดเลยครับบริเวณที่ร่องฝนผ่านวันนี้นะครับวันที่ สิบห้า ตุลาคมคาดว่าปริมาณฝนจะพีคที่สุดจะตกหนักที่สุดเลยพ่อแม่พี่น้องเตรียมรับมือให้ดีๆนะครับตอนนี้กระจายตัวแทบทุกภาคแทบทุกจังหวัดเลยครับจะมีฝนเดี๋ยวเรามาดูปริมาณฝนกันก่อนเลยครับว่าแต่ละภาคฝนจะเยอะที่สุดฝนจะตกหนักที่สุดในจังหวัดไหนในแต่ละภาคเราไปดูภาคเหนือกันก่อนเลยครับฝนจะเยอะที่สุดจะตกหนักที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรต้องระวังให้ดีนะครับฝนจะตกหนักเลยคาดว่าจะมีลมกระโชกตามมาด้วยอาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบฟ้าผ่าฝนฟ้าคลามได้เมฆอาจจะระเบิดได้เตรียมตัวรับมือให้ดีๆเลยนะครับภาคเหนือในจังหวัดกำแพงเพชรเยอะที่สุดเลยภาคอีสานนะครับในจังหวัดมุกดาหารเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างจากจังหวัดกำแพงเพชรเลยเพราะว่าปริมาณฝนชุดนี้ร่องฝนชุดนี้มันเป็นร่องฝนชุดเดียวกันครับที่มันกระจายตัวมาจากทางภาคกลางและภาคตะวันออกเป็นร่องฝนจากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มันมาปะทะกันและมันได้ขยายทั่วประเทศไทยเลยนะครับภาคกลางครับจังหวัดนครสวรรค์ไม่ใช่ระวังแค่ฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดกับริมตลิ่งต้องระวังน้ำล้นตลิ่งให้ดีคาดว่าวันนี้ฝนจะตกหนักที่สุดเลยนะครับเพราะว่าปริมาณฝนตอนนี้มีปริมาณฝนที่เยอะมากภาคตะวันออกนี่จะครอบคลุมหลายจังหวัดเลยนะครับตั้งแต่จังหวัดตราดจันทบุรีและยองชลบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราปริมาณฝนพอๆกันเลยครับมีโอกาสตกพอๆกันเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวัดที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้ในภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับในจังหวัดยะลาส่วนภาคใต้ทางทะเลอันดามันนะครับในจังหวัดภูเก็ตกรุงเทพและปริมณฑลต้องระวังให้ดีๆครับในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับจะมีปริมาณฝนที่ตกหนักที่สุดเลยพ่อแม่พี่น้องต้องเตรียมรับมือให้ดีๆนะครับอย่าได้ประมาทเลยเพราะว่าวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นวันที่ฝนพีคที่สุดฝนจะตกหนักที่สุดเลยแน่นอนครับจังหวัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรดาร์จากภาพถ่ายดาวเทียมครับที่จับได้ที่มีกลุ่มฝนจะตกหนักตรงนี้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันไม่ตกหนักแค่นี้แน่นอนครับมันต้องมีการขยายตัวเมื่อมีฝนตกก้อนเมฆจะระเบิดก้อนเมฆก็จะขยายตัวปริมาณฝนก็จะขยายตัวครอบคลุมบริเวณใกล้เคียงด้วยพ่อแม่พี่น้องเตรียมรับมือให้ดีๆนะครับเรามาดูกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเขตที่ต้องระวังฝนที่จะตกนะครับเขตบางแคเขตหนองจอกลาดกระบังประเวศพญาไท บางซื่อสายไหมหนองแขมบางพลัดบางเขนเขตนี้ครับเขตดังกล่าวนี้ระวังฝนจะตกหนักระวังลมกระโชกด้วยระวังน้ำขังน้ำรอระบายให้ดีๆครับอันนี้เป็นข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับไม่ใช่แค่เขตที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้มันอาจจะขยายตัวไปถึงบริเวณปริมณฑลด้วยเตรียมรับมือให้ดีๆเลยเราไปดูจังหวัดที่ต้องระวังฝนที่จะตกหนักนะครับในเส้นทางของร่องฝนที่มันพาดผ่านที่มันวิ่งผ่านและต้องระวังให้ดีๆฝนจะตกหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับในบริเวณที่ร่องฝนพาดผ่านนะครับผมจะไล่ไปตั้งแต่ภาคใต้เลยครับขึ้นไปภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานและไปขึ้นทางเหนือครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนที่จะตกหนักในวันนี้นะครับวันที่สิบห้าตุลาคมนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพและปริมณฑลตราดจันทบุรีและยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนนครนายกอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์มหาสารคามนครราชสีมาชัยภูมิลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทอยุธยาอุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดดังกล่าวนี้ครับเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกหนักตกแช่ในวันนี้เลยครับคาดว่าจะตกหนักสลับเบากันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณดังกล่าวจังหวัดดังกล่าวที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เตรียมรับมือกับฝนที่จะตกหนักได้เลยครับคาดว่าจะเป็นฝนชุดท้ายๆแล้วนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายฤดูแต่ไม่แน่ครับสภาพอากาศแปรปรวนขนาดนี้จากข้อมูลที่ได้มาตอนนี้ครับฝนชุดนี้จะเป็นฝนชุดท้ายๆมันอาจจะมีฝนชุดใหม่ล่องใหม่กลับมาก็ได้ครับก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวจากข้อมูลของกรมอุตุนะครับคาดว่าปริมาณฝนจะลากยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยแต่ตอนนี้ในวันนี้ครับเอาแค่นี้ก่อนเอาร่องฝนตัวนี้ก่อนถ้าเกิดมีร่องฝนชุดใหม่มาผมจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรนะครับต้องตรวจสอบสภาพไร่นาไร่สวนของพ่อแม่พี่น้องให้ดีๆครับทำทางระบายน้ำให้ดีๆฝนชุดนี้จะเป็นฝนชุดหนักพอสมควรเลยครับคาดว่าจะเป็นฝนชุดที่หนักมากๆจะหนักกว่าฝนที่มากับพายุเลยนะครับพายุที่มาในประเทศไทยนะครับยี่สิบกว่าลูกนั้นที่มันมานี่มันจะตกแต่ตรงเดิมๆครับจะตกทางภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนพายุมามรสุมมานี่ไม่ดีเลยครับมันดูดความชื้นไปหมดเลยครับบริเวณที่ควรจะตกมันกลับไม่ตกครับภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้นี่แทบไม่มีฝนเลยนะครับตอนพายุมามันไปตกแค่เหนือบนกับอีสานบนเท่านั้นตอนนี้ครับไม่มีพายุแล้วปริมาณฝนนี่กระจายตัวทุกจังหวัดทุกภาคเลยจะตกหนักกว่าตอนที่มีพายุอีกพ่อแม่พี่น้องต้องทำทางระบายน้ำในไร่สวนไร่นาของพ่อแม่พี่น้องให้ดีนะครับคาดว่าจะตกแช่ตกนานด้วยพืชผลทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องอาจจะเน่าอาจจะเสียหายได้พ่อแม่พี่น้องที่ปลูกข้าวนะครับหลายพื้นที่หลายท่านแล้วตอนนี้ข้าวเริ่มแก่หลายแปลงเริ่มจะเก็บเกี่ยวนะครับต้องระวังน้ำท่วมน้ำหลากให้ดีอาจจะพัดนาข้าวของพ่อแม่พี่น้องล้มระเนระนาดนอนได้ข้าวนี้อาจจะจมน้ำอาจจะเกิดความเน่าเสียได้ต้องระวังให้ดีๆครับทำทางระบายน้ำให้ดีๆเลยเรามาดูพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับฝนจะกระจายตัวเลยและอาจจะตกหนักด้วยเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมและร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนทิศทางของลมนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องระวังฝนฟ้าคะนองด้วยอาจจะเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าฝนฟ้าคำรามได้ต้องระวังจุดนี้ให้ดีๆฝนจะตกหนักถึงหนักมากเลยครับฝนจะตกสะสมระยะนี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่จะออกจากบ้านยังต้องพกร่มพกเสื้อกันฝนให้ดีผู้ที่ใช้รถใช้ถนนครับต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะที่ผ่านในพื้นที่น้ำท่วมขังฝนยังไม่หมดไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนยังกระจายตัวฝนยังตกหนักเบาสลับกันไปในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ สิบสาม ตุลาคมครับบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนคาดว่าจะมีลมตะวันออกพัดปกคลุมเลยนะครับก็คือลมเย็นๆลมหนาวๆนั่นแหละแต่อาจจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรกๆครับหลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลยังต้องระวังฝนฟ้าคะนองได้เพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนเลยทีเดียวหลังจากนั้นครับจะเริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของทิศทางของลมนะครับจะเป็นลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นละลอกเป็นละลอกครับแต่กำลังยังไม่แรงนะครับฝนบริเวณทางตอนบนจะเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องครับอากาศเย็นจะมาสัมผัสครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมันจะบ่งชี้แล้วนะครับจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายฤดูหน้าฝนหมดไปหน้าหนาวก็จะเข้ามาส่วนภาคใต้ครับยังคงมีฝนกระจายอยู่และจะตกหนักสลับเบากันไปนะครับบางจุดอาจจะเจอถึงสามฤดูเลยเช้าหนาวกลางวันร้อนบ่ายฝนตกรับมือให้ดีๆเลยครับทิศทางของลมนะครับค่อนข้างจะแปรปรวนเลยช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพร่างกายของพ่อแม่พี่น้องให้ดีโดยเฉพาะเด็กส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกหนักด้วยเมื่อลมหนาวพัดแรงมานะครับนี่คือพยากรณ์อากาศจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับเราไปดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นฝนจะตกหนักด้วยโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกก็เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายลมตะวันออกที่นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือในขณะที่ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบนกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณดังกล่าวครับระวังฝนฟ้าคะนองด้วยฝนจะตกหนักฝนจะตกสะสมพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนครับต้องระวังให้ดีๆฝนตกลงมามองไม่เห็นเส้นทางแน่นอนจุดนี้สำคัญที่สุดครับเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องเองและเพื่อนร่วมทางส่วนบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับจะมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือชาวประมงครับต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนครับจุดนั้นนี่คลื่นอาจจะสูงเกินสามเมตรได้ฝนฟ้าจะแรงด้วยมาดูคาดหมายอากาศทั่วไปครับในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นจะตกหนักสลับเบากันไปนะครับจะตกหนักบางแห่งบางพื้นที่เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกอ่าวไทยตอนบนภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราส่วนในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับภาคใต้จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งครับก็เนื่องจากมรสุมที่ลงมาพาดผ่านภาคใต้อ่าวไทยพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมในอันดามันและอ่าวไทยของเราครับในขณะที่มีลมตะวันออกที่นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรข้อควรระวังจากกรมอุตุครับในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ขอให้ประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยตอนบนครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมในภาคใต้ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนชาวเรือครับในอ่าวไทยและอันดามันต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตรงนั้นมาดูสภาพอากาศรายภาคกันครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาทิศทางของลมค่อนข้างจะแปรปรวนเลยนะครับในภาคกลางต้องระวังให้ดีฝนจะตกหนักและอาจจะเกิดลมกระโชกด้วยนะครับเนื่องจากที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปครับลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงเหนือครับมันมาปะทะกันที่ภาคกลางและมันม้วนตัวขึ้นไปทางภาคเหนือภาคกลางนี่จะเป็นจุดที่ฝนจะตกหนักที่สุดและมีลมแรงด้วยนะครับอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทิศทางของลมนี่จะแปรปรวนเลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหนักในจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนจะตกหนักถึงหนักบ้างบางแห่งครับจะตกหนักสลับเบากันไปครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาความแรงลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับขอบคุณมากครับ